ก็บอกว่าพ่อหล่อมาก
Is that true?
ก็
กลับกับใคร daddy หล่อไหม
หล่อครับ
daddy เก่งไหม
เก่ง
daddy เท่ไหม
พอกันกับเบนเลย
โอเค <laughs> ลูกไม่เคยโกหก สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บึงฉวากนะครับ เฉลิมพระเกียรติอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีครับ วันนี้เรามีท่านสสสรชัดสุจิตสสสุพรรณบุรีเขต1มาด้วย มี ลูกชายมาด้วยอีกหนึ่งคน วันนี้เรามาดูเนี่ยเริ่มต้นวันตอนแรกเลย จุดแรกที่ไปโรงสูบน้ำบางลี่ เราก็ไปดูว่าการสูบน้ำเป็นอย่างไร สูบน้ำได้วันละกี่คิว เพิ่มระดับน้ำในบึงเนี่ยได้วันละเท่าไหร่ เราก็ได้ประสานงานกับทั้งชลประทาน กับทั้งอบจกับทั้งจังหวัด ในการที่จะหาน้ำปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นมาในบึงนี้ ต้องย้ำว่าการที่เอาน้ำมาเติมในบึงฉวากเนี่ยไม่ได้ไปแย่งน้ำพี่น้องเกษตรกรที่อื่นมานะ เพราะว่าน้ำที่เราเอาเข้ามาในนี้ ส่วนหนึ่งก็สามารถเอามาช่วยจุนเจือพี่น้องเกษตรกรที่อยู่รอบๆบึงพื้นที่ประมาณ 6,500 ไร่รอบบึงได้ด้วยเช่นกัน เสร็จแล้วเราก็ไปที่บึงฉวากข้างหลังผมนี้เป็นอควาเรียมหรือว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำทั้ง 3 หลังที่พ่อบรรหารได้สร้างเอาไว้มีทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มนะครับ ที่มาดูก็เพราะว่าช่วงหลังที่ผ่านมานั้น มีการชำรุดทรุดโทรมนะครับไม่ได้มีการซ่อมแซมมาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่น้ำเค็มจะต้องมีการดูแลไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำโครงสร้างหลายสิ่งหลายอย่าง วันนี้เราก็มาเดินดูกัน ช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิด -19 เนี่ยนักท่องเที่ยวน้อยน้อยมาก ต้องฝากพี่น้องประชาชนเลยว่าวันหยุดอยู่ที่ไหนไม่คิดไม่ออกจะไปเที่ยวที่ใดมาที่บึงฉวากเปิดทุกวันเหมือนเดิมไม่ได้ปิด จากบึงฉวากเรามาต่อกันที่อำเภอสองพี่น้อง ถ้าใครจำได้เมื่อเดือนที่แล้ว เราได้มาเยี่ยมที่อำเภอสองพี่น้องแห่งนี้ครั้งหนึ่ง สถานที่แห่งนี้ตอนนั้นยังไม่คึกคักขนาดนี้ แต่หลังจากที่เรามาเยี่ยมคราวที่แล้ว เราได้ทดลองสั่งสินค้าไป ไม่ว่าจะเป็นโซฟาแบบกลมแบบที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ โซฟาเป็นชุด เก้าอี้ เปลยวน ชิงช้า หรือแม้แต่วัสดุกันกระแทกโคมไฟต่างๆ เราทดสอบสั่งไปมูลค่าประมาณ ตอนที่สั่งไม่ทราบเลยว่าเท่าไหร่ ผมสั่งก่อนเลย10ตัวโคมไฟอีก60 อันเนี่ย
โคมไฟอีก 60อัน
ตัวยูเนี่ยนะอาจารย์นะ2ชุดทำมาให้ผม10กระสอบนายกโอ้ พระเจ้าจอร์จจนกระทั่งท่านนายกส่งบิลไปเก็บปวดเทศนิดหน่อยมาล้านกว่าบาทล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาท
โอ้ <laughs> แต่ถือว่าเป็นการเรียกว่าทดลองที่คุ้มค่าเพราะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่วันนี้เรามามัดจำก่อนครึ่งหนึ่งเรามีลูกค้าจากหลายฝ่ายมาช่วยกัน
ค่ะ
ไม่ใช่ตัวผมสั่งคนเดียว
ค่ะ
<laughs> แล้ววันนี้เราก็เอาเงิน 500,000 กว่าบาทมามอบให้กับชาวบ้านซึ่งทุกคนดีใจกันมากแสดงให้เห็นเลยว่าเพียงแค่ทำอะไรเล็กๆน้อยๆเท่านี้มันเป็นการรวมตัวของพี่น้องประชาชนทำให้มีการสร้างงานเกิดขึ้นในพื้นที่มีการสร้างเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นในพื้นที่แล้วก็จะต้องไปดูว่าวัสดุกันกระแทกที่เราอยากทำเนี่ยจากการที่เราได้มาตรวจเยี่ยมกันคราวที่แล้วก็ไปศึกษาว่าปัจจุบันนั้นเนี่ยมีภาคเอกชนมีพี่น้องประชาชนหลายฝ่ายเริ่ม มีแนวคิดแบบนี้ทำขึ้นมาแล้วก็จะไปดูว่ามีข้อดีข้อด้อยอย่างไรจะปรับปรุงให้ดีกันได้อย่างไรฉะนั้นวันนี้เราก็เอาคำแนะนำต่างๆนั้นเนี่ยมามอบให้กับท่านนายกภูวนาถแล้วก็ทีมงานทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้สิ่งที่ผมฝันก็คือวันหนึ่งอยากจะเห็นผักตบชวากันกระแทกนี้มาทดแทนเม็ดโฟมทั้งหลายที่อยู่ในประเทศไทยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่สามารถทดแทนได้ 100% สักครึ่งหนึ่งก็ยังดี ดังนั้นถ้าหากว่าเราสามารถใช้ผักตบชวากันกระแทกแทนเม็ดโฟมเหล่านี้ได้เราก็จะสามารถกำจัดวัชพืชทั้งหลายที่อยู่ในน้ำและที่สำคัญที่สุดเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจระดับรากหญ้าให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ดังนั้นนอกจากจะแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมจะแก้ปัญหาในส่วนของวัสดุที่ไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยต่อธรรมชาติแล้วเราสร้างงานให้กับพี่น้องประชาชนสร้างรายได้และดึงให้คนรุ่นใหม่นั้นอยู่ในพื้นที่ไม่ต้องไปทำงานที่อื่นอีกเช่นกันดังนั้นยิงกระสุนนัดเดียวได้นกทั้งฝูงเลย Mission accomplished.
พี่เขามาวันเกิดอวยพรหน่อยค่ะ
ยะถาวาลิวหาปุลาปะไม่ใช่
อันนี้กรวดน้ำหรืออะไร
<laughs>